สวัสดีครับ ในวิดีโอตอนนี้เราก็จะมาเรียนรู้ถึงประเภทของ GDP นะครับ ซึ่งก็มี Nominal GDP และก็ Real GDP นะครับ ก็จะมาเรียนรู้ว่าความต่างคืออะไร และตัวไหนเหมาะสมที่จะใช้หาการเติบโตของเศรษฐกิจ หรือว่าหา GDP growth นะครับ และตอนท้ายก็จะเรียนรู้ถึงตัวปรับลดนะฮะ ดัชนีราคาอย่างตัว GDP Deflator นะครับ ไปกันที่ความหมายก่อนนะครับ ก็คือตัว Nominal GDP เนี่ย มันคือการดูมูลค่าสินค้าบริการที่ราคาปัจจุบันนะครับ ซึ่งมันคือการเอาราคาปีนั้นๆมาใช้นะครับ มันก็บอกได้แค่ว่าปีนั้นๆเป็นไงนะฮะ มันไม่ได้เหมาะเปรียบเทียบนะครับ ถ้า Nominal GDP ส่วน Real GDP เนี่ย มีการใช้ราคาอ้างอิงนะครับ ก็คือเลือกปีใดปีหนึ่งเป็นฐานเป็น base year นะครับ จะเลือกปีไหนมาเป็นฐานเนี่ย เราก็จะไปใช้ราคาปีนั้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันกำจัดผลกระทบของเงินเฟ้อได้นะครับ แต่ว่า nominal GDP เนี่ยหนีเงินเฟ้อไม่ได้ ลองมาดูตัวอย่างนะครับ สมมุติว่า บ้านเราแล้วกันนะฮะ บ้านเรา ตีว่าถ้าบ้านเราปี หกสี่ นะฮะ สมมุติปี หกสี่ เนี่ย คนไทยก็บริโภค สมมุติว่าผลิตอาหารอย่างเดียวนะฮะ คนไทยก็เน้นบริโภคข้าวแกงใช่ไหมครับ สมมุติว่าผลิตข้าวแกงได้ สองพัน จาน จานละ ยี่สิบ บาท นะถ้าคูณกันเนี่ยมูลค่า GDP ก็คือ สี่หมื่น ถัดมานะฮะปี หกห้า ผลิตข้าวแกงได้ หนึ่งพัน จานนะฮะผลิตได้น้อยลงนะครับ แต่ว่าวันนี้จานละ ห้าสิบ บาทแล้ว พอคูณกันก็จะได้เป็น GDP ออกมา ห้าหมื่น ใช่ไหมครับ ถ้าหา GDP growth เนี่ยมันจะได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเราบอกว่าเฮ้ย GDP มันสะท้อนรายได้ นี่มันแปลว่าคนเรารายได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรอ มันมันนี่เศรษฐกิจดีขึ้นหรอนะฮะนี่คือนี่คือการตั้งคำถามนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูไส้ในจริงๆเนี่ยมันโตมาจากราคาอย่างเดียวเลยนะครับ ค่าครองชีพสูงขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะครับ ในขณะที่ผลผลิตได้น้อยลงด้วยซ้ำนะครับ คือคือผลิตข้าวได้น้อยลงด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็คนก็ว่างงานอีกอะนะฮะมีการว่างงานเกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือที่มาว่า nominal GDP จะไม่เหมาะในการหา GDP growth นะครับ ทีนี้แล้วถ้าเวลาหาตัว GDP growth เราใช้อะไรล่ะ เราก็จะใช้ real GDP นะครับ ผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ สมมุติว่าอันนี้ประเทศประเทศหนึ่งนะฮะผลิตแค่พิซซ่าอย่างเดียวเลยนะครับ สมมุติปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลิตออกมาได้ สี่ร้อยนะฮะสี่ร้อยถาดนะครับ สองพันยี่สิบสอง เป็น ห้าร้อย สองพันยี่สิบสาม เป็น หกร้อย นะครับ ส่วนราคาก็เป็น สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ตามลำดับ Nominal GDP คือจับคูณธรรมดาเลยครับเนี่ยฮะสี่ร้อยคูณสิบ ได้ สี่พัน ใช่ไหมฮะห้าร้อยคูณสิบเอ็ด ห้าพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ หกร้อยคูณสิบสอง ได้ เจ็ดพันสองร้อย นะครับอ่าแล้วก็การหา growth นะครับ ก็ หา percent change ธรรมดาเลยนะครับ ห้าพันห้าร้อย เทียบ สี่พัน เจ็ดพันสองร้อย เทียบ ห้าพันห้าร้อย แต่ Real GDP ทำไงฮะ สมมุติว่า Real GDP มีการบอกว่าให้ใช้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น base year ในปีแรกก็จะ ปริมาณที่ผลิตได้คูณราคาก็จะเป็น สี่ร้อยคูณสิบ ได้ สี่พัน นะในปีที่ในปีถัดมาเนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยปริมาณที่ผลิตเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยนะแต่ว่าคูณราคา base year นะฮะก็ ห้าร้อยคูณสิบ ก็เป็น ห้าพัน ปีถัดมาก็จะเป็น หกร้อยคูณสิบ นะครับก็จะเป็น หกพัน นะพอหา จี ดี พี growth ออกมาก็จะเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลกว่านะครับ ทีนี้ดูตัวอย่างในชีวิตจริงนะครับ อันนี้คือ จี ดี พี บ้านเรานะครับก็ แต่ว่าสกุลเนี่ยเป็นสกุลดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าก็มีการวัดนะฮะที่เป็นแบบ nominal และก็การวัดที่เป็นแบบ real นะครับ ซึ่งอันเนี้ย จี ดี พี change เนี่ยมันหมายถึง จี ดี พี growth นะครับ ใครจะลองกดเครื่องคิดเลขตามผมก็ได้นะครับไอตัวเลข growth ประมาณ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะตัวเลข growth สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมันก็มาจากการเอา สี่ห้าศูนย์ หนึ่งสองหก ตรงเนี้ย เทียบกับ สี่สามแปด เจ็ดสี่สอง นะฮะมันก็จะออกมาเป็น สี่จุดหก นะในขณะที่ตัวเลข จี ดี พี growth ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ออกมา หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็คือเอา สี่สามแปด เจ็ดสี่สอง ตรงนี้ เทียบกับ สี่สามสอง สองเก้าสอง นะครับแล้วก็ออกมาเป็น หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็ไม่ได้เอา nominal จี ดี พี มาคิดนะฮะในการคิด จี ดี พี growth นะครับ ในขณะที่เวลาคิด จี ดี พี per capita นะฮะก็ใช้ real จี ดี พี คิดเหมือนกันนะ จี ดี พี per capita คืออะไรนะฮะก็คือ รายได้ต่อหัวนะครับก็คือก็คือเหมือน จี ดี พี ต่อหัวนะครับซึ่งมันสะท้อนรายได้ต่อหัวของคนในประเทศแหละนะครับก็ประชากรมีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน กว่าคนเนี่ยใช่ไหมครับก็เอา real จี ดี พี เนี่ยนะครับ หารประชากรนะฮะก็จะออกมาว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยบ้านเรานะฮะมีมี จี ดี พี per capita นะฮะหรือรายได้ต่อหัวเนี่ยประมาณ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ นะครับซึ่ง หกพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์เนี่ยถ้าผมคูณเงินบาทนะวันที่ผมอัดวิดีโออยู่เนี่ยมันก็เงินบาทประมาณ สามสิบสี่นะคูณไปก็ได้ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย นะฮะ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย เนี่ยถ้าเราหาร สิบสอง นะฮะก็จะออกมาประมาณสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะครับอันนี้ก็เป็นรายได้ต่อหัวโดยเฉลี่ยของบ้านเรานะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือตัว จี ดี พี Deflator นะครับ จี ดี พี Deflator เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัว ตัวปรับนะฮะให้คือตัวปรับ nominal ให้เป็น real นะครับมันเป็นดัชนีราคาที่สามารถใช้ convert ตัว nominal จี ดี พี เป็น real จี ดี พี ได้นะฮะวิธีก็คือเอา nominal ปีนั้นๆนะฮะหาร real ปีนั้นๆ และก็คูณร้อยนะครับลองดูตัวอย่างด้านล่างนะครับ อันนี้นะฮะปี สองสิบถึงปี ยี่สิบสาม นะครับแล้วก็มี จี ดี พี ที่เป็น market price ก็คือ nominal นะฮะ ร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็มี real จี ดี พี นะฮะ เก้าสิบ เก้าสิบสอง เก้าสิบสี่ เก้าสิบหก นะฮะเราจับ nominal หาร real แล้วก็คูณร้อยฮะร้อยหารเก้าสิบแล้วก็คูณร้อยได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบ หาร เก้าสิบสอง แล้วก็คูณ ร้อย ได้ ร้อยยี่สิบนะฮะแล้วก็ทำอย่างเงี้ยไล่มานะครับ ซึ่งตัว GDP Deflator เนี่ยมันสามารถใช้วัดระดับราคาสินค้าโดยทั่วไปได้เหมือนกันนะฮะว่าเอ๊ะมันมันมันแพงขึ้นหรือถูกลงนะฮะใช้หา inflation ได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ละเอียดนะฮะตัวแปรนี้มันสามารถเอาไว้ใช้หาได้คร่าวๆนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงเราใช้ตัวอื่นคิดนะฮะอย่างเงินเฟ้อเนี่ยเราใช้ ซี พี ไอ คิดนะครับ แต่ว่า GDP Deflator ก็พอดูได้นะเราก็สามารถดูได้ว่า ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับระดับสินค้าโดยทั่วไปนะฮะเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์นะฮะ สองพันยี่สิบสอง เพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ สองพันยี่สิบสาม เพิ่มขึ้นมา สามจุดเจ็ด นะฮะโดยการดูเปอร์เซ็นต์ change ของตัว GDP Deflator นะครับ หวังว่าในวิดีโอตอนนี้ก็จะทำให้เราเข้าใจนะฮะความต่างของ Nominal GDP และ Real GDP และรู้ว่า GDP ที่ประกาศออกมานะเวลาที่เราดู GDP growth นะฮะเป็น GDP ประเภทไหนนะครับ แล้วก็เข้าใจตัวปรับลดอย่าง GDP Deflator ครับ วิดีโอตัวนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ